สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีสาระเล็กน้อย มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ติดตามช่องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพอดีผมเอาหญ้าให้งัวแล้วนะครับแต่ว่าหญ้าที่ผมเอามาให้ก็ส่วน ก็เป็นหญ้าที่ค่อนข้างสิชราแน่นะครับ <laughs> บ่แม่นแก่นะครับมันออก เริ่มชราแล้วนะครับแต่ว่า ซึ่งผมก็เลยสิมาเว้าเรื่องนะครับไอ้งัวนะครับที่ว่างัวเลี้ยงหญ้างัวบ่กินหญ้านะครับโดยเฉพาะบางคนว่าสายพันธุ์พวกฮินดูบราซิลนะครับ เลือดสูงๆแน่นี่กินยาเพิ่นสิเรียกแน่นะครับเพิ่นบ่ค่อยกินยาเพิ่นกินยาเรียกฮิ ฮิยาว่าซั่นต่อไปหรือพ่อแม่พี่น้องบางคนก็เลี้ยงงัวปกติธรรมดานี่แหละแต่ว่า มีปัญหาเรื่องงัวกินยาไอ้กินยาบ่ดีเพิ่นว่าหญ้ากินแล้วมันเหลือนั่นจังซี่ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมีคำตอบนะครับมี แนวมาเว้าสู่ฟังนะครับว่าไอ้เป็นหยังมันจังค่อย เลือกหรือว่าเป็นหยังจังค่อยมันบ่กินนะครับ มันก็อาจจะมีครับเนาะเป็นบางโตนะครับที่มัน คือว่าเป็นคือเพิ่นเว้าอีหลีเนาะครับเดี๋ยวผมคลิปนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเนาะครับว่างัว ของผมมันเป็นจังไดมันกินบ่มันหรือว่าจังไดเนาะครับเนาะก็เอาก่อนสิเข้าเนื้อหาสาระเนาะครับก็ฝากพ่อพี่น้องผู้ที่เขาเบิ่งใหม่เนาะครับฝากกดติดตามให้นำแน่นิดนึงเนาะครับเป็นกำลังใจกับผู้เฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ เบิ่งถ่ายหน้าเอ่อคอกเนาะครับมื้อนี้ขึ้นง่อยถึงกองเฟียง เบิ่งไอ้น้ำเนาะครับน้ำรอบเกาะไอ้รอบคอกงัวเนี่ยครับเป็นเกาะแล้วนะครับก็ ช่วงนี้ก็คือว่าผมก็ต้องหาหญ้าตามที่พอหาได้เลาะๆนี่แหละในโน่นหน้าแถวๆนี้แหละครับมันก็ ส่วนมากคือหญ้าที่มันแบบคนเขาบ่เกี่ยวแล้วเนาะมันเป็นหญ้าไอ้ตอแรก แล้วมันก็หลายเดือนแล้วนะมันก็เลยแก่แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเอา จะมันเกินโดนเพราะพี่น้องสิว่าอีก เอาเอาเบิ่งน้องก้อนคำนะครับ มา ลูกไส้ละ เบิ่งนะครับหญ้าที่ผมมากินเป็นหญ้าหวายนะครับหญ้าหวายหญ้าธรรมชาติน้ำคันหน้านะครับ มันสิเป็นหญ้าประเภท รวมๆกันหลายๆแนวนะครับแต่ว่า แต่ว่ามันแก่ครับมันแก่แห้ง ซึ่ง งัวคอกผมสิบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องการที่ว่าบ่กินหญ้าเนาะมันกินได้เบิดทุกแนวเนาะครับไอ้หญ้าเพราะว่า เป็นหยังที่คนว่างัว กินหญ้าเลือกกินจังซั่นจังซี่เนาะครับผมว่ามันเป็นน้ำเขาเจ้าเลี้ยงดี <laughs> นะครับนี่คือ ผมว่าเป็นเป็นเหตุผลหลักเลยนะครับ เอาหญ้าให้เขากินหลายหรือกินอาหารแนวอื่นหลายเนาะครับเมื่อเอาหญ้าใส่ให้มันก็สิบ่ค่อยกิน พวกหญ้าแก่นี่มัน มันก็ดูดหากันแหละครับมันดูดหาตัวอ่อนก่อนนะครับมันสิกินตัวอ่อนก่อนเลยนะครับ ดูดไปเรื่อยกินไปเรื่อยแต่สุดท้ายก็ เบิดคือเก่านะครับ มันบ่แม่นว่ามันอันนี้นะครับเพราะว่า คือผมเคยลงคลิปนะครับเกี่ยวกับปริมาณของหญ้านะครับที่ว่างัวแต่ละตัวกินส่ำใดนะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวบางคนที่บ่แม่นแต่สายพันธุ์พวกฮินดูบราซิลนะครับเป็นนี่จังซี่ จังไทยธรรมดาเห็นพวกงัวแม่บ้านนะครับที่มีผู้ละโตสองโตนะครับ เกี่ยวหญ้ามาแบบหลายแห่งนะครับสมมติมีตัวเดียวนี่แต่ว่าเกี่ยวหญ้ามาสาม ไอ้สามแบกหรือสองแบกแต่ว่าแบกหนึ่งแบกหนึ่งมันก็ยี่สิบกว่าโลหรือสามสิบโลจังซี่เนาะครับเนาะต่อต่อแบก ก็ให้เขากินอยู่ตลอดมันก็เต็มห้างอยู่ก็โอ้จะมันงัวกินหญ้าบ่ดีจังซั่นจังซี่เนาะครับมันเป็นหยังคือเลือกหญ้าพุ่นน่ะ เอาจริงแล้วคือมันเกินแล้วนะครับเนาะคืองัวผมเคยลงคลิปเกี่ยวกับที่ว่างัวตัวนึงมันกินหญ้าประมาณส่ำใดก็คือตามน้ำหนักเขาก็คือสมมุติสามร้อยโลมันก็กินประมาณสามสิบโลนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเขาเนาะครับหญ้า ก็พอแล้วนะครับหญ้าพันธุ์ซ้ำนี่แต่ว่าต้องเป็นหญ้าที่มันแบบปกติเนาะครับหญ้าพอดีว่าหญ้าแก่แห้งคือแบบที่งัวผมกินนี่เลย แบบนี้มันลักษณะมันแก่แห้งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสิเห็นเส้นเส้นอันแห้งๆนั่นหลายเนาะครับมันเป็นหญ้าหวายแห้งเนาะครับ เบิ่งน้องสายฟ้ากินใส่เนาะครับเนาะ ซึ่งหันเป็นหญ้าปกติเลยครับมันก็ประมาณนั่นแหละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเขาเนาะครับเนาะ หันเอาให้เขาเกินมันก็ เขาก็บ่ค่อยกินเขาก็นอนเบิ่งหรือว่าเลือก <laughs> เขาก็ได้หอบทิมมันก็เสียดายเสียดายแห้งเฮาเนาะครับเป็นคนไปเกี่ยวว่าไม่มีไอ้เพิ่นว่า ซึ่งมันเกินนะครับเนาะ นี่คือเหตุผลหลักเลยที่เป็นงัวงัวว่างัวเลือกหญ้างัวนั่นนี่เนาะครับสิเป็นงัวสายพันธุ์ใดก็ช่างผมว่าบ่เกี่ยวกันเนาะครับสายพันธุ์ พวกฮินดูบราซิลงัวผมเพราะว่ามันกินเบิดซุแนวเลยเนาะครับ เคยได้ยินเว้าต่อๆกันเนาะครับว่างัวหูยาวไอ้งัวหูยาวงัวหูยาวเพิ่นว่าโอ้ย เว้าสิตกไปทางอื่นล่ะ มันเลือกหญ้าเพิ่นว่าเนาะครับ ผมว่าของผมมันเลือกอยู่ครับมันเลือกว่า <laughs> มันเลือกบ่ได้ <laughs> มันก็อยากเลือกกันบ่ผมว่าแต่ว่ามันเลือกบ่ได้ แต่ว่า คือ จริงๆแล้วมันก็ทุกสัตว์ทุกชนิดแหละก็ว่าแต่งัวกับคนคือกันนั่นแหละมันก็อยากเลือกอาหารดีๆกันแหละเมื่อมันบ่มีแนวกินมันก็ต้องกินเบิดซุแนวนั่นแหละ แต่ว่าหันสมมุติว่าหันกับเขาคนคือกันน่ะมันหลายแห้งนะเฮาก็เลือกกินเนาะครับ โอ้ยเคี่ยปันอันนี้คือกันแหละเนาะครับยามไปอันยามมีอัน <laughs> กับเขามาหลายๆนี่ก็เลือกกินคือกันเนาะครับแก้วปลาแดกก็บ่อยากจำแล้วบัดนี้นะครับ ก็เบิ่งงัวคือกันนะครับ ตัวนี้ก็พ่อพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเนาะครับไปคิดเบิ่งเนาะครับว่าว่ามันแม่นคือผมว่าบ่เนาะครับ มันเป็นน้ำงัวเป็นน้ำสายพันธุ์เป็นนั่นเป็นนี่เนาะครับ มันบ่ค่อยกินหญ้าอันนี้อันนั้นเนาะครับเนาะ เลือกหญ้าจริงๆแล้วผมว่าเฮาให้เกินโพดเนาะครับ โดยเฉพาะเลี้ยงงัวบ่หลายโตแล้วก็ แต่มันก็มีเนาะครับที่มันหญ้ามันมักเนาะครับหญ้ามักแห้งๆหรือว่าหญ้าที่มันแบบอันนี้คือคนนี่แหละอาหารที่เฮามักแห้งๆเนาะเขาก็กินก่อนแหละ จังซี่เนาะครับเอาเนเปียมาสับใส่นี่มันลวงใส่เนเปียก่อนเลยนะครับ แม่นสิเอาหญ้าขนอิหยังมาใส่ก็ซ่างหญ้าขนหญ้าหยังมาใส่นี่หันมีเนเปีย ไอ้ผสมอยู่นำจักต้นสองต้นนี่เขาสิกินเนเปียก่อนเลยนะครับงัวมักเนาะครับมักมักเนเปียเนาะครับตามที่ ผมเคยอันนี้ เคยเห็นมาเนาะครับเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งแต่ละของ มีแต่บักแก่ๆเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าอันแก่ธรรมดาเด้อครับระดับชราเลยเด้อครับนี่ว่าหญ้าแห้งหลายแห้งเนาะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาสิบ่ให้มันยาวเนาะครับก็สิมาเว้าเรื่องนี้ละเนาะครับเรื่องหญ้า ว่างัวมัน เป็นหยังที่คนว่ามันเป็นหยังมันคือเลือกกินอันนั้นสิงัวสายพันธุ์นั้นพันธุ์นี้เนี่ยพันธุ์นั้นพันธุ์นี้เนาะพันธุ์นี้โอ้ ลิ้นก็สิรั่วแน่พี่น้อง ก็เอา ก็คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมเนาะครับฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามให้นำคือว่านั่นแหละผู้ที่เขาเบิ่งใหม่เนาะครับ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนยามผมลงคลิปใหม่ๆเนาะครับพ่อพี่น้องอยู่ฝากคลิปใหม่ของผมนะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ